ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผม ติงลี่ธนกรมโนมัยนะครับหรือพรพระเครื่องนะครับ ขวัญเมืองพระเครื่องนะครับทางช่อง TikTok นะครับนะครับวันนี้ก็ได้นำเอาพระ ชุดพระเบญจภาคีนะครับ ชุดพระเบญจภาคีพิมพ์ใหญ่นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับชมบารมีชมความสวยงามนะครับชมพระแท้พระสากลนะครับซึ่งไม่มีใครๆจะนำพระแบบนี้มาให้ท่านทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับสอนกันนะครับ ชุดพระเบญจภาคีนะครับก็จะประกอบไปด้วย อันดับที่หนึ่งก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระรอด พิมพ์ใหญ่นะครับพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่ พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งพระซุ้มกอพระผงสุพรรณนะครับซึ่ง เบญจภาคีพิมพ์ใหญ่นี้นะครับผมก็ได้นำเอาพระนางพญา พิมพ์ใหญ่เขาโค้งเป็นพิมพ์นิยมสากลนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะครับชมกันเนาะ ชมกันนะครับ ชมพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ว่าพระแท้พระพระแท้สากลนิยม ที่ใครๆเขาแสวงหานะครับแสวงหา เป็นนักเลงพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นนักเลงพระเครื่อง รุ่นใหญ่ รุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือ เศรษฐีพี่มหาเศรษฐีของเมืองไทยนะครับนะก็ ของ จีนนะครับสิงคโปร์พวกนี้นะครับต้องการมากนะครับต้องการมากมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ การที่ เราจะได้พระแท้นะครับมาครอบครอง เราก็ต้องมีความรู้นะครับมีความรู้ความสามารถความชำนาญ แล้วก็ มีบุญมีวาสนา นะครับนะครับ บางคนนะครับมามีบุญวิสาได้ได้ครอบครองคนที่จะได้ครอบครองหรือใครได้ครอบครองพระชุดพระเบญจภาคีนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่ นะครับ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่เขาโค้งพระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ พระผงสุพรรณพิมพ์มะเกะนะครับถือว่า เป็นคนเป็นคนที่มีบารมีมีบุญ มากนะครับเป็นพระเพราะว่าพระชุดนี้เป็นที่ต้องการของนายคนและหายากมากนะครับ ผมได้นำเอาพระชุดนี้นะครับมาให้เพื่อนๆที่ชมกันนะเพื่อ อยากให้เพื่อนได้เปิดโลกทัศน์นะครับ ในการศึกษานะครับในการศึกษาพระ ชุดพระเบญจภาคีนะครับพระชุดพระเบญจภาคีนั้น นะครับ ดูยาก นะครับดูยากนะครับดูยากศึกษายากนะนอกจากจะได้เห็นองค์จริงเมื่อถ้าท่านได้เห็นองค์จริง ได้เห็นผิวพรรณวรรณะพิมพ์ทรงจริงๆนะท่านจะรู้ว่า ท่านจะรู้เลยว่า ท่านจะรู้แล้วและท่านจะเรียนรู้ได้เลยนะครับนะครับก็ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ นางพญาพิมพ์ใหญ่โค้งเป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับเป็นพิมพ์ที่สวยมากนะครับระดับต้นๆนะครับแล้วก็เป็น ผมได้นำเอามา เปิดเผยในวันนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพราะว่าส่วนมากไม่มีใครเปิดเผยนะครับส่วนมากพระ ชุดพระเบญจภาคีพระนางพญาพระสุรคังพิมพ์สวยๆเนี่ยจะอยู่กับอภิมหาเศรษฐีเศรษฐีทั้งหลายนะครับ วันนี้ ผมพรพระเครื่องหรือขวัญเมืองพระเครื่องหรือน้องติงลี่ธนกรมนมัยนะครับได้เอา พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนิยม จัดในระดับต้นของประเทศไทยนะครับสวยๆมาให้ดูกันแล้วก็เป็นพระ หน้าใหม่ที่ไม่เปิดเผยนะครับเราไม่ได้อยู่ในเซียนใหญ่ๆนะครับนะครับอยู่กับผมนะครับนะครับมาจนผมตัวจริงเสียงจริงนะครับ ที่เอามาเปิดเผยมาให้ดูวันนี้นะครับมีหลายคนบอกว่าผม ไม่มีพระตัวจริงให้ชมนะครับนี่ผมเอามาตัวจริงให้ชมให้ชมโดยสดๆเลยนะครับ มาได้ นะครับแล้วก็ อยากสอนอยากอธิบาย อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าพระ เขาแท้สากลนิยมถึงกันจริงๆเขาดูกันยังไงนะครับการเรียนรู้พระนะครับ ต้องเข้าใจ นะครับว่าต้องเข้าใจในการดูพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ บางคนนะครับ บางคนเล่นพระนะครับชอบบ่นกัน ว่า พระที่อยู่กับเซียนมือใหญ่ๆเซียนใหญ่ๆนะครับ เซียนใหญ่ๆก็แท้หมด นะ จริงๆเขามีความรู้ความชำนาญนะครับ ในการศึกษาในการศึกษานะครับเขาเขาถึงรู้ว่า เขาถึงเจริญรุ่งเรืองเขาถึงเป็นเซียนใหญ่ได้นะเพราะว่าเขาศึกษานะครับ อย่าไปบ่นกันนะครับเพราะว่าเราศึกษาถึงดังนั้นนะครับผมก็เลยเอาพระเนี่ยผมไม่ใช่เซียนใหญ่นะครับเป็น เป็นนักเลงพระตัวเล็กๆคนหนึ่งครับไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องพระบูชา ไม่ได้เปิดร้านขายพระอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นคน ศึกษาและสะสมหาด้วยความรู้ตัวเองนะครับไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรอะไรแต่หามามากนะครับหามาด้วยความรู้ตัวเองแล้วก็อาจจะมีบุญบารมีนะครับที่ มีบุญนะครับที่ได้เรียนรู้ได้รู้จักได้รู้เรียนรู้แล้วก็ ได้จากตัวเองแล้วก็ได้จากหนังสือได้จากครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับนะที่สะสมสั่งสมสมสอนให้ผมแนะนำให้ผมได้ดูพระนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าพิมพ์ทรงของพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะครับ อ่า เขาดูกันยังไงนะครับอ่าก่อนอื่นดูกันนี้ครับเราก็จะมีอ่าเนาะ อ่านะครับ ก็จะอ่าดูนะครับดู อ่าอันนี้เขาเรียกผมจะเอาเรียกพระเกศนะครับพระเกศเนี่ยจะเป็นรูปหัวปรีนะครับหรือเปลวเพลิงนะครับอ่าพระอุณโลมเศียรองค์พระนะครับอ่าแขน หน้าอกมือลำตัวนะครับนะครับดูนะครับมีความสวยงามมีความสมดุลนะครับช่างโบราณนะครับช่างโบราณเนี่ย แกะแม่พิมพ์นะครับทำ พระพิมพ์ได้ วิจิตรงดงามพิสดารมากนะครับยากที่ จะ ลอกเลียนแบบ ได้นะครับเพราะว่าพระแท้นั้นจะมีมิตินะครับมีมิตินะครับมีมิติ ขององค์พระเสมือน จริงนะครับ อ่าไม่เสมือนจริงถึง ถึงถอดพิมพ์ยังไงก็ ถึงเอาพระแท้มาถอดพิมพ์ก็ มิติของการถอดพิมพ์นั้นจะออกมา ไม่ได้นะครับออกมาได้ก็จะออกมาเป็นแค่รูปทรงเฉยๆนะครับเหมือนแต่ไม่มีมิติ ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูน ทางไหนต่ำทางไหนสูงจะไม่เจอนะครับเพราะว่าการถอดพิมพ์พระนั้นครับเมื่อถอดพิมพ์พระแล้วเขาก็จะ ได้มาแล้วเขาก็มาเซาะร่องอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อความคมนะครับ มาดังนั้นมิติขององค์พระ ก็จะหายไปนะครับจุดตรงนี้แหละครับที่เราจะสามารถให้ชี้ชัดว่า พระแท้กับพระแท้ดูกันยังไงพระเก๊ดูกันยังไงสำหรับพระกรุนะครับ พระโบราณนะครับนะนะครับมาดูกันนะครับ ดูนะครับความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีเม็ดกรวดเม็ดกรวดเม็ดทรายนี่คือ อาจจะมีหลุดออกบ้างนะครับมันจะมีเม็ดนี่มันจะมีเม็ดเม็ดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดกรวดนะครับมันจะมีหลุดออกบ้างเพราะว่ามีกรวดติดๆนะครับจะจะจะหลุดบ้างนะครับเป็นธรรมดาของพระนะครับนี่ครับนี่ครับดูนะครับ อ่า นะครับผมสำหรับใครที่ได้ชะได้ชมคลิปนี้นะครับได้ชมคลิปนี้นะครับอ่าผม อาจจะยังไม่ได้สอนอธิบายว่าพระเขาดูกันยังไงนะครับเนื่องจาก จะอธิบายจะสอนในในคลิปนี้ยากนะครับนอกจากจะได้ดูองค์จริงนะครับจะได้ดูองค์จริงผมก็เลยเอาพระเนี่ย มาให้ดูพิมพ์ทรงกัน ได้ให้เรียนรู้ด้วย สายตาของทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วฝากติดตามผม เปิดค่าการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมโดนปิดกั้นหนักมาก จากช่อง TikTok แล้วก็มี เอ ไอ เนี่ย มากดติดตามมาปิดกั้นผมเยอะมากผมไล่บล็อกอยู่นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นได้ชมได้เรียนรู้พระแท้เพื่อเป็นการ นะครับอนุรักษ์นะครับ พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ สายสากลนิยม สากลนิยมเนี่ยครับเป็นพระแท้จริงๆนะครับ ไม่ได้ คือเพื่อให้วงการพระเครื่องนะครับได้ กลับมา อีกครั้งมีกระแสอีกครั้งนะครับก็ยังไงก็ฝากฝากพี่เพื่อนๆ แล้วก็ บรรดาเซียน ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับก็ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ส่งเสริมนะครับ อย่าส่งเสริมอย่าเอา ถ้ารู้ว่าพระ แท้ก็ต้องเอามาสอน